หลังจากได้กอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนจากพม่าได้แล้ว พระเจ้าตากสินทรงเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาถูกพม่าเผาผลาญเสียหายมาก ยากที่จะฟื้นฟูให้เหมือนเดิม พระองค์จึงย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่กรุงธนบุรี แล้วปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ พระนามว่าพระบรมราชาที่สี่ แต่ประชาชนนิยมเรียกว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ครองกรุงธนบุรีอยู่ 15 ปี นับว่าเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวที่ปกครองกรุงธนบุรี การตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานี สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่กรุงธนบุรี เนื่องจากสาเหตุดังต่อไปนี้ 1. กรุงศรีอยุธยาชำรุดเสียหายมาก จนไม่สามารถบูรณะปฏิสังขรณ์ให้ดีเหมือนเดิมได้ 2. กำลังพลของพระองค์มีน้อยจึงไม่สามารถรักษากรุง 3. ทำเลที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยาทำให้ข้าศึกโจมตีได้ง่าย ข้าศึกรู้เส้นทางการเข้าโจมตีกรุงศรีอยุธยาดี ส่วนสาเหตุที่พระเจ้าตากสินทรงเลือกกรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงเนื่องจาก 1. ทำเลที่ตั้งกรุงธนบุรีอยู่ใกล้ทะเล ถ้าข้าศึกมาแล้วตั้งรับไม่ไหว สามารถหลบหนีทางเรือได้ 2. กรุงธนบุรีเป็นเมืองเล็กจึงเหมาะสำหรับกำลังพลที่มีอยู่พอจะรักษาเมืองได้ 3. กรุงธนบุรีมีป้อมปราการที่สร้างไว้ตั้งแต่สมัยอยุธยาหลงเหลืออยู่ ซึ่งสามารถที่จะใช้ป้องกันเมืองได้ในระยะแรก ด้านการปกครองหลังจากกรุงศรีอยุธยาเสียให้แก่พม่า เมื่อพ.ศ. 2310 บ้านเมืองอยู่ในสภาพไม่เรียบร้อย มีการปล้นสะดมกันบ่อย ผู้คนจึงหาผู้คุ้มครองโดยรวมตัวกันเป็นกลุ่มเรียกว่าชุมนุม ชุมนุมใหญ่ๆ ได้แก่ ชุมนุมเจ้าพระยาพิษณุโลก ชุมนุมเจ้าพระยาฝาง ชุมนุมเจ้าพิมาย ชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราช เป็นต้น สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงใช้เวลาภายใน 3 ปี ยกกองทัพไปปราบศัตรูชุมนุมต่างๆ ที่ตั้งตนเป็นอิสระจนหมดสำหรับระเบียบการปกครองนั้น พระองค์ทรงยึดถือปฏิบัติตามระเบียบการปกครองแบบสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ตามที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงวางระเบียบไว้ แต่รัดกุมและมีเด็ดขาดกว่า คนไทยในสมัยนั้นจึงนิยมรับราชการทหาร เพราะถ้าผู้ใดมีความดีความชอบก็จะได้ปูนบำเหน็จอย่างรวดเร็ว ในขณะที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นครองราชสมบัตินั้น บ้านเมืองกำลังประสบความตกต่ำทางเศรษฐกิจอย่างที่สุด เกิดความขาดแคลนข้าวปลาอาหารและเกิดความอดอยากยากแค้น จึงมีการปล้นสะดมแย่งชิงอาหาร มิหนำซ้ำยังเกิดภัยธรรมชาติขึ้นอีก ทำให้ภาวะเศรษฐกิจที่เลวร้ายอยู่แล้วกลับทรุดตัวหนักลงไปอีก ถึงกับมีผู้ล้มตายเป็นจำนวนมาก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงแก้ไขวิกฤตด้วย วิธีการต่างๆ เช่น ทรงสละทรัพย์ส่วนพระองค์ ซื้อข้าวสารมาแจกจ่ายแก่ราษฎรหรือขายในราคาถูก พร้อมกับมีการส่งเสริมให้มีการทำนาปีละ2 ครั้งเพื่อเพิ่มผลผลิตให้เพียงพอ ในตอนปลายรัชกาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องจากพระองค์ทรงตรากตรำทำงานหนักในการสร้างความเป็นปึกแผ่นแก่ชาติบ้านเมือง พระราชพงศาวดารฉบับต่างๆ ได้บันทึกไว้ว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมีสติฟั่นเฟือน ทำให้บ้านเมืองเกิด ความระส่ำระสาย และได้เกิดกบฏที่กรุงเก่า พวกกบฏได้ทำการปล้นจวนพระยาอินทราภัย ผู้รักษากรุงเก่า จนต้องหลบหนีมายังกรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโปรดให้พระยาสันไปสืบสวนเอาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ แต่พระยาสันกลับไปเข้า ด้วยกับ กลุ่มกบฏ และคุมกำลังมาตีกรุงธนบุรีแล้วจับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาคุมขังเอาไว้ การจลาจลในกรุงธนบุรีทำให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกต้องรีบยกทัพกลับจากเขมรเพื่อเข้าแก้ไขสถานการณ์ในกรุงธนบุรีและจับกุมผู้ก่อการกบฏมาลงโทษ รวมทั้งให้ข้าราชการมาปรึกษาพิจารณาความที่มีผู้ฟ้องร้องกล่าวโทษ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในฐานะที่ทรงเป็นต้นเหตุแห่งความยุ่งยากในกรุงธนบุรี และมีความเห็นให้สำเร็จโทษพระองค์ เพื่อมิให้เกิดปัญหายุ่งยากอีกต่อไป สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงถูกสำเร็จโทษและสวรรคตในพ.ศ. 2325 พระชนมายุได้ 45 พรรษา
ทำไมถึงเปลี่ยนจากสมัยธนบุรีมาเป็นสมัยรัตนโกสินทร์ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงปราบจลาจลในกรุงธนบุรีและสร้างความมั่นคงภายในประเทศแล้ว พระองค์ทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีซึ่งอยู่ทางตะวันตกมายังทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา และตั้งชื่อใหม่ว่ากรุงเทพ ทั้งนี้เนื่องด้วยสาเหตุหลายประการคือ พระราชวังเดิมของธนบุรีคับแคบ มีวัดขนาบอยู่ทั้งสองด้าน คือ วัดอรุณวราราม และ วัดท้ายตลาด ทำให้ไม่สามารถขยายอาณาเขตของพระราชวังให้กว้างขวางขึ้นได้ พระองค์ไม่ทรงเห็นด้วยที่จะให้พระนครแบ่งออกเป็นสองส่วน โดยมีแม่น้ำเจ้าพระยาผ่ากลางเสมือนเมืองอกแตกดังเช่นเมืองพิษณุโลก สุพรรณบุรี เพราะหากข้าศึกยกทัพมาตามลำน้ำ ก็สามารถบุกตีใจกลางเมืองหลวงได้ ทำให้ยากแก่การป้องกันพระนคร ครั้นจะสร้างป้อมปราการทั้งสองฝั่งแม่น้ำ ก็จะเป็นการสิ้นเปลืองเงินทอง มาก ทำให้ยากแก่การเคลื่อนพลจากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นการยากลำบากมาก ดังนั้นพระองค์จึงย้ายพระนครมาอยู่ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเพียงแห่งหนึ่งเดียว โดยมีแม่น้ำคูเมืองทางตะวันตกและใต้ ส่วนทางด้านตะวันออกและทางด้านเหนือ โปรดเกล้าให้ขุดคลองขึ้นเพื่อคูเมืองป้องกันพระนคร พื้นที่ทางฝั่งตะวันออกเป็นที่ราบลุ่ม สามารถขยายให้เมืองกว้างขวางออกไปได้เรื่อยๆ ตรงบริเวณที่ตั้งพระนครพื้นที่เป็นแหลม โดยมีแม่น้ำเป็นกำแพงกั้นอยู่เกือบครึ่งเมือง ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา พื้นที่เป็นท้องคุ้ง น้ำกัดเซาะตลิ่งพังทลายอยู่เสมอ จึงไม่เหมาะแก่การสร้างอาคารหรือถาวรวัตถุใดๆ ไว้ฝั่งริมแม่น้ำ สมัยรัตนโกสินทร์ หลังจากการปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ในปี พ.ศ. 2325 สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกทรงใช้พระนามว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และได้ย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามายังฝั่งตรงข้าม และตั้งชื่อราชธานีใหม่นี้ว่ากรุงเทพมหานคร พร้อมๆกับการสถาปนาราชวงศ์จักรีขึ้นมา พระองค์ทรงฟื้นฟูขวัญกำลังใจให้กับประชาชนที่ยังหวาดกลัวกับศึกพม่าเมื่อครั้งสงครามเสียกรุงศรีอยุธยา รวมทั้งตลอดสมัยกรุงธนบุรี ด้วยการนำแผนต่างๆของราชสำนักอยุธยามาใช้ รวมทั้งอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญมาไว้ในกรุงเทพอีกด้วย วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว เป็นแบบอย่างชัดเจนที่พระองค์ทรงระดมช่างฝีมือซึ่งหลงเหลืออยู่ในเวลานั้น มาสร้างพระราชวังและอารามที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ เหมือนยกเอายุครุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยามาไว้ในกรุงเทพ ในช่วงก่อร่างสร้างเมืองนี้ สยามยังต้องผจญศึกกับสงครามรอบบ้านอยู่เสมอ รวมทั้งสงครามที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ การรบระหว่างสยามกับพม่าอีกด้วย นั่นคือศึกที่เรียกว่าสงครามเก้าทัพ ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระเจ้า